ไปดิไปดิไปดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเต่าน้อย สวัสดีฮะ เฮ้ยโอ้สีดำเป็นไงสีดำเหมือนของเลวหรือเปล่าเนี่ยสีดำเนี่ยฮะไม่เป็นไรหรอกมันเป็นสลิ่มไอ้พวกเนี้ย โอ้สลิ่มไอ้เหี้ย เอาละครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันร่วมเกมของ Minecraft นะฮะวันนี้เกมของ Minecraft Lucky Island นะครับผมก็อยู่กับเกาะ Lucky Block นะโอ้โหมีหลายสีมากเลยครับจะเรียกเกาะนี้ว่าเกาะ Lucky Block สลิ่มนั่นเองนะฮะผมก็ผมจะมาเปิด Lucky Block สลิ่มนะครับ โทษโทษเราเปิด Lucky Block กันนะครับผมว่าผมจะสามารถเอาชีวิตรอดจากที่นี่หรือไม่แล้วมันเป็นแปลกๆวะหน้าข้างหลังหน้าฮะแปลกๆไหมโอ้โหโคตรแปลกเลยนะไหนลองกดท่าทางดิเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่โคตรเธอโคตรเธอคือผมอ่ะที่ผมเข้ามาเล่นเนี่ยเพราะว่าผมอยากจะดูว่าโชคผมเนี่ยมีมากแค่ไหนนะครับหลังจากที่เลขเนี่ยมันออกไป เก้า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 เจ็ด นะฮะโอ้โหผมอยากรู้เหมือนกันว่าผมจะขนาดไหนเนี่ย Lucky Box Iceland อาร์ พี เอส Studio Presents ว้าว โอเคนี่อะไรเอ่ย Thanks for playing เอาละอันดับแรกในการเล่น Skyblock เราต้องตัดต้นไม้ซึ่งไม่มีต้นไม้เนี่ยลองตัดดิ อุ้ยโอ้โหของดีนะเอาตรงนี้ก่อน เอาตรงนี้ก่อน โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ พัง พังแน่นอน พังแน่นอน แตก โอ้ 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 แตก แตก โอ้โห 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 คืออะไรอะ Diamond Axe Unbreaking อันนี้อะไร Warp Sign อ๋อมันอ๋อนี่อับปากไป แล้วก็อันนี้ เฮ้ย ขอของดีเฮ้ย บล็อก เอาบล็อกมาทำอะไรเฮ้ย เฮ้ย ทำไมดำอ่ะ เฮ้ยทำไมดำไปเลยอ่ะ เกิดอะไรขึ้นโอ้โห ไอ้บ๊อบตกไป เออทำไมมืดขนาดเนี้ยเกิดอะไรขึ้นฮะเนี่ย ลองยิงมาดิมาหน่อย มา มา ไม่เห็นเราแล้วอะทำไมมืดขนาดนี้วะทุกคน ขอบล็อกหน่อย อุ้ย นี่ไงบล็อก soul sand ไปทางไหนดี เอาเกาะที่มันใกล้สุดเกาะนี้ละกันสองสามสี่ มันไม่เห็นเราได้ไงวะ โคตรโหด โอ้ โอ้ ตัวอะไรอะเต่าเหรอ เต่าครับ โอ้ โอ้ อ๋อ เป็นเพราะเรา มันมีไฟฮะ เอาลองเกมนี้ อุ้ย เฮ้ย อุ้ย ของดีครับอันนี้ มาเลย มาเลย บอกเลยว่าอันนี้ของดี ของดีจัดจัดคือต้องมีไฟอย่างน้อยนะครับธนู เฮ้ย ไฟจบแล้วว่ะมันต้องมีไฟเว้ย ยิงมา ยิงมา เออ สวยดิ สวยดิเฮ้ยเอาอันนี้ออกได้ไหมปึ๊บปึ๊บเอาอันนี้ออกก่อน เอออันนี้ออกไปก่อนเนี่ยมันบังตา โอ้ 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 จะทำอะไร จะทำอะไร อุ้ย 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 มา ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยตรงเนี้ย อุ้ย กระจก อุ้ย กระจก กระจกครับผม กระจก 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 ต่อบล็อกไปเลย ต่อบล็อกไป คือแม่งมืดมากเลยเว้ย คือมันเป็น มันใส่แล้วจะแปลกไหมผมอะผมก็ไม่รู้ว่าผมจะออกไงดี อึบอึบโอเคถึงแล้วอันนี้น่าเปิดอยู่นี่เป็นกล่องเลยหรือเปล่าเป็น lucky block กล่องโอ้โห Eye of Ender เพื่ออะไรเอ่ยเฮ้ยนาย นายโอ้ยเกือบไป นี่นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยชิบหายละโอ้ออกยากมาก เออตายเลยแล้วกันนะเอ้ยไอ้ lucky block สีเขียวน่าจะดีอยู่นะ ผมคิดว่านะครับเนี่ย lucky block สีเขียวเนี่ยดีเว้ย โอ้โหดียังไงโอ้ยได้ต้นไม้ทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยมันเป็น shader แบบว่าสวยงามมากทุกคน โอเคถือว่าดีไปนะครับ อุ้ยได้อะไรได้รองเท้าโอเคใส่อ้าวใส่อยู่แล้วนี่หว่าลืมไปโทษ เฮ้ยอันนี้อะไรอุ้ย lapis ครับโอ้สีเขียวคือดีใช่ไหมอันนี้คือบ้านปะ อุ้ยอะไรอะไร อะไรเดี๋ยวดิอุ้ยอะไรอ่ะโอ้โหอันนั้นอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรวะน่าคือบ้านใช่ไหมผมว่านะน่าจะใช่อุ้ยของดีครับอาหารเอามาก่อนเลยน่าจะหิวนะมืดมากทุกคนเพราะว่าไม่มีแสงไฟงั้นต้องรอแสงไฟตอนเช้านะครับนี่พระอาทิตย์ขึ้นแล้วโอเคถามว่าทำไมต้องอัดตอนมืดนะฮะเพราะว่ามันตอนมืด โอ้โอ้เป็นแพนด้าตกไปแล้วนี่อะไรอ่ะต้องมีอะไรข้างบนแน่เลยวะ แต่เราไม่มีบล็อกขึ้นไปนะสิประเด็นเอ้ยอันนี้อะไร อุ้ยอ๋อมันเป็นบ้านทุกคน มันเป็นบ้านครับโอ้โหของดีของดีถือว่าของดีอยู่นะ lucky block อุ้ย lucky block ปกติครับอุ้ยอุ้ยทำไมมันขุดเองอ่ะเฮ้ยทำไมมันขุดเองอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้อะไรหน้านี้ นี่ของเต็มมาของเต็มเราสร้างกล่องกันดีไหมสร้างกล่องก่อนแล้วกันนะจะได้มีของใช้กันไหนกล่องอยู่ไหนโอเคนี่วางเลย โอเคแล้วก็เก็บของที่ไม่จำเป็นเข้าไปนะครับปึ๊บเอ้ยนี่จำเป็นนี่จำเป็น อาหารนี่เยอะเกินไปนะเอาแค่นี้ก็พอแล้วเนาะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ก็ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้อุ้ยเฮ้ยโอ้โหของจริงเฮ้ยนั้นโอ้โหนั้นน่าจะของดีครับเดี๋ยวเราหาบล็อกมันไปดีกว่านะโดยการตัดไม้จากที่นี่นะครับ อ้าวนี่มันบ้านนี่หว่าไม่เป็นไร ไม่ได้อยู่อยู่แล้วอะนะอืมนี่มาเลยสามสิบสองอันเฮ้ยทำไมกระโดดสูงเฮ้ยไม่เจ็บเลยนะถือว่าดีนะครับอุ้ย ไปเร็วเอ้ยมันต่ออย่างนี้ได้หรือลืมไปดิไปดิไปดิเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเต่าน้อย สวัสดีฮะเฮ้ยโอ้สีดำเป็นไงสีดำเหมือนของเลวหรือเปล่าเนี่ยสีดำเนี่ยฮะไม่เป็นไรหรอกมันเป็นสลิ่มไอ้พวกเนี้ย โอ้สลิ่มไอ้เหี้ย อืมเปิดตรงนี้ดีกว่าไหมเอาโอ้ยโอ้โห เชี่ยดีกูหลบทันโอ้ย โอ้อะไรวะเนี่ยเฮ้ย น่ารัก มีอะไรมีกรง spawn หรือเปล่าอะไรเมื่อกี้ เมื่อกี้อะไรวะ นี่อยู่นี่อยู่นี่เอ้ยได้กรง spawn มาทุกคนครับโอเคเราได้บล็อกแล้วเราจะไปเกาะอื่นกันนะครับเราไปเกาะนู้นดิไอ้เกาะสีดำน่าจะของเลวอยู่นะของเลวเนี่ยของดีอะของเลวแน่นอนนะเดี๋ยวทรงละเอออันนี้ปึ๊บปึ๊บต่อบล็อกขึ้นไปปึ๊บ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 นี่ lucky block สลิ่มของจริงไอ้เหี้ยมีหลายสีด้วย ไปเฮ้ยหวัดดีฮะเออหวัดดีหวัดดี ไอ้ของอันนี้ อุ้ยอุ้ยของดีโอ้โหมันบ้านนี่ว่าโอ้โหมีบ้านด้วย เราไปสีอุ้ยเราไปสีชมพูบ้างดีกว่าไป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  อุ้ยเจ็บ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  เฮ้ยมันมีสีชมพูสีเขียว สีเขียวเรามีแล้วเนาะเออก็คืออันนี้แหละอุ้ยอุ้ยเกือบตกโอ้โห บล็อกไม่พอว่ะเดี๋ยวเราไปตัดต้นไม้จากตรงนู้นก่อนละกันนะโอเค พอไหมเนี่ยพอไหมเนี่ยโอ้ไม่ได้นี่หว่าไปไม่ได้เฮ้ยนี่นี่ เฮ้ยนายขอบอกโอ้โหไปไม่ได้อีกเอาตรงนี้ก็ได้เชอะ นี่โอ้โหการเกษตรครับนี่ได้บล็อกแล้วไม่งอก็ได้นี่บล็อก โอ้นี่ว่า snowy เออค่อยๆต่อไปนะ create by effect อ๋ออันนี้คือผู้สร้างนะครับโอ้โหแล้วลาวามาแล้วโอ้โหรีบดีหล่นทันอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอะไรโอ้โห healing ครับ เฮ้ย เฮ้ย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 ชิบหายละ บล็อกอ่ะโอ้โห silverfish silverfish ชิบหายแล้วนี่โดนลาวาไปดิมึงอืมแตกไปอะไรอ่ะเฮ้ยได้ได้กระโดดได้กระโดดสูงจัดไปดิ สูงก็จัดไปดิครับอึ๊บโอ้ยเอ้ยกระโดดสูงโอ้โหอึ๊บ โอ้โอ้ตายก็ได้ตายก็ได้โถเอ้ยโอ้บล็อกอ่ะไม่มีบล็อกแล้วว่าทุกคนเฮ้ยนี่ไง เอ้ยแต่ว่าบ้านไหม้เร็วหนีเร็วเราต้องเอาไม้แล้วก็หนีเฮ้ยของของของเออทิ้ง paper ไปทิ้ง paper โอ้ย ทิ้ง paper เออเอาบล็อกอ่ะหายละ ออกจากบ้านนี้ยังไงออกยังไงโอเคออกนี้ ก็เอาอึ๊บโอเคเฮ้ยมีบล็อกนี้ด้วยมีบล็อกหญ้าทิ้งไปเลยพวกนี้ทิ้งไปเลยพวกนี้ lucky block สีชมพูอยู่ไหน lucky block สีชมพูอยู่นู่นเราไปทางนี้กันนะครับไปลุย ลุยเลย ไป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  สลิมว้ายเดินเลย มันก็เป็นการแสดงอย่างยิ่งนะฮะนี่ผมไม่ได้ตั้งใจตกหรอกนะเฮ้ย เสียงอะไรอะเสียงอะไรกัน อุ้ยของไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยอันนี้อะไรสีชมพูโอ้โอ้โห lucky block สีชมพูทุกคนนี่อะไรเอ่ยเกาะอุ้ย นี่อะไรอุ้ยไม่มีอะไรโอ้ยเมาไม่มีอะไรก็เมาไง โอ้โหของดีโอ้ยนี่อะไรอ๋อบล็อกทองโอ้ยเมาเมาเมาโอ้ยเอา lucky block สีชมพูกันดีกว่าทุกคนโอ้เมากี่วิเนี่ย อ๋อติดไฟอ๋อเอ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 อติดไฟแล้ว เอื้อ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  ชิบหายแล้วไปต่อไม่ได้นี่ ไปไงดีอะไปไม่ได้แล้วอะ ไปเงี้ยการปึ๊บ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 มีบล็อกไหมนี่มีอยู่ปึ๊บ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  ถึงไหมถึงเด้ระดับเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีหน้า creeper อยู่เว้ยเอาหน้า creeper ก่อนละกันนะ อึ๊บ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 ถึงปะเชื่อถึงปะอึ๊บโอเคถึงหน้า creeper คืออะไร โอ้หน้า creeper creeper ยังไงแล้ว ผู้ดีแม่ไม่ระเบิด โอ้ my god เกือบไป ว้าวได้ตู้ enchant ว่ะทุกคนแล้วก็ใช้ใช้ไปไหมเอ้ยอันนี้ทิ้งทิ้งไปนี่นี่ทิ้งทิ้งใช้ไม่ได้หรอกนี่ได้ตัวหนังสือละก็ที่ enchant โอเคมา enchant ลองลอง enchant ดิลอง enchant ดีกว่าทุกคน enchant กันดูนะอึ๊บ อึ๊บโอเคลองดูอึ๊บน่าจะ ของดีอยู่แล้วนะครับ อุ๊ย อ่ะอ่ะประมาณนี้อึ๊บได้เวลอะไร จะ enchant ทำไมอ่ะในเมื่อมัน enchant มาแล้วนี่ไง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 ประเด็นคือบ่มีเวลก็จบกันนะฮะ โอ้ยจะ enchant ไม่มีเวลด้วยนะอุ้ยได้มันทองครับโอ้โหของดีแต่กล่องเต็มอีกแล้วว่าของเต็มอีกแล้วเฮ้ยนี่ไงเวลพูดถึงเวลโอ้ the fuck is that เฮ้ย crossbow ทุกคนฟังเข้าไม่จำเป็นนี่ไม่จำเป็นนี่ขวดเวล กวดผมมากครับพี่ผมกับพี่ พี่อุ้ยแต่ได้เวล ต่ออีกแล้วเฮ้ยแล้วออกไม่ได้อ่ะไม่ได้ ช่วยด้วยไงล่ะช่วยด้วยอะไรแล้ววะ จะออกไปยังไงดีล่ะอึ๊บโอเคโอ้ตกอีกแล้วว่า แสดงว่าดวงผมนี่ถือว่าใช้ได้อยู่นะ lucky block ที่เนี่ย ไม่ได้แย่นะครับเอ้ย lucky block ชมพูยังไม่ได้เปิดเลยเร็วๆไอ้พวกโง่นี่แหละเออบล็อกบล็อกอะประเด็นน่ะประเด็นคือไม่มีบล็อกอ่ะมีบล็อกอ่ะ <laughs> ต้องยอมตายใช่ไหมอ่ะยอมตาย อุ้ยอุ้ยไม่ตายหรอกไม่ตายหรอกโคตรเก่งโคตรเก่งคนเนี้ย ไม่บอกไม่ตายเฮ้ยว่าไงแมวน้อยนี่กล่องเฮ้ยเฮ้ยก่อนครับไม่เป็นไรปล่อยไว้งั้นแหละคือบล็อกอยู่ไหนอะเอ้ยอะไรอยากไปสีชมพูมีกล่องดำอีกอันหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปสีชมพูกล่องดำแล้วก็จบคลิปกันนะฮะเพราะว่ามันไม่น่ามีอะไรแล้วโอ้เกือบไปมีดิเนี่ยเกือบตายมีโตอีกแล้วว่าจะไปยังไงยอมนี่บอกเลยว่าการประยุกต์อย่างหนึ่งแล้วบล็อกไม้อยู่ไหนเนี่ย นี่ไงล่ะบล็อกมา เป็นอันนี้ก่อนแล้วเราก็จะขุดไม้กันจริงๆของที่จำเป็นอะนะปึ๊บพวกนี้โยนไปเลยเนี่ยเนี่ยพวกนี้เราก็ตายเลยอยู่แล้วนะครับโอเคพอ ที่เหลือก็ตัดไม้ที่นี่นะครับเพื่อเป็นการไปต่อบล็อกนะอึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โหจริงๆคนคนนี้ อึ๊บโอเคไป สีชมพูน้อยเฮ้ยมันมีอะไรอะปราสาทเหรอ เฮ้ยเราลองไปปราสาทดูนะว่ามีเอเซ่อะไรหรือเปล่า ไป โอเคเฮ้ยอยากลองขุดก่อนอะได้ไหม โอ้โหผมสีแดงเฮ้ยบ้านวะ บ้าน บ้าน โอ้บ้าน โอ้โหบ้านไหมล่ะคือบ้านนะครับนะอืม บ้านไหมล่ะ เออโอ้โห อุ้ยโอ้ยเอ้ย no no หนีไม่ได้แล้วอุ้ยไม่ตายโอ้โหโคตรเก่งคนเนี้ย โอ้ไม่ตายละเกือบตายนี่นี่เอาสักหน่อยละกันนี่เอาสักหน่อยละกันเอาสักหน่อยละกันจะมืดแล้วเร็วต้องทำเวลานิดนึงนะครับเชฟ ไปเร็วไป ทำเวลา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  กล่องดำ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 เฮ้ยบล็อกมันหมดบ่อยจังเลยฮะ บล็อกหน่อยครับบล็อกหน่อยครับบล็อกหน่อยครับโอเคนี่ไงแล้วก็อันนี้มาทำเป็นบล็อกเออสวย หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองโอ้ย ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอเคไม่พอ โถ่เอ้ยไม่พอได้ยังไงนะเออเออ อ๋อ อ๋อเจ็บเจ็บเนี่ยเราก็บล็อกตรงนี้ไป อือ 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 โอเค หรือว่าการต่อบล็อกที่ดีนั้นต้องใช้ทักษะนิดนึงโอ๊ย อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอ่ะลอง พังดู โอ้โห เพชร ได้เพชร ไม่ต้องของไม่ดีแน่ๆเนี่ย อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยลอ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 ยดีมากลอยตรงนี้แหละเฮ้ยลอยเยอะไปแล้วพอแล้วเพื่อนรัก ลงได้แล้วโอ้ย มาดิก็มาดิครับก็มาดิครับ นี่เตรียมเต้นก่อนค่อยตายเออมาโอ้ลอยเยอะเกินบางที โอ้ยฉันยอมแพ้ฉันไม่อยู่กับแอร์ได้โอ้ย โอ้ยโอ้โหดูดิ แต่ละเกาะกลายมันดำไปแล้วนะครับไอ้ เฮ้ย ไม่ตายเหรอ อ๋อ ดูดิจะตายเมื่อไหร่เนี่ยฮะ โอ้ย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 ยอมยอมยอมโอ้ย โอเคนะครับผมก็สำหรับเกาะ Lucky Block สลิ่มนะครับผมก็จบแค่นี้แล้วกันนะเป็นการเปิด Lucky Block สลิ่มแต่ว่าถอยก่อนนะโอ้ bye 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 ครับ โอเคนะครับผมก็จบกับการที่ผมเปิด Lucky Block สลิ่มแล้วนะครับผมก็เป็นไงบ้างครับถ้าชอบสนุกถูกใจไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับเนื้อเรื่องรอไปก่อนละกันว่าผมทำไปแล้วแล้วว่ามันไฟล์เสียนะครับก็เลยไม่ค่อยมีอารมณ์อัดเท่าไหร่ก็เลยมาอัดนี้ละแคนนะครับโอเคตอนนี้ลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับ เย้